เอาละครับเด็กครับเนาะเราก็จะมา เรียนกันต่อนะครับเด็กๆโดยที่ ป.1 นะครับดูนะครับไข่ในตะกร้า ไข่ในตะกร้าของเรานั้นมีกี่ใบลูก ดูนะ1 2 3 4เอาใหม่1 2 3 4มี5ใบนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีไข่ในตะกร้านะลูกเราจะถือว่าจำนวนนั้นเป็นเท่าไหร่นะครับ จำนวนนั้นก็คือ0นะครับ0นะถ้าไม่มีไข่เราจะเรียกว่า0นะครับเช่นเดียวกันครับถ้าเกิดว่าไม่มีดอกไม้นะครับถ้าไม่มีดอกไม้ในแจกันเนี่ยเราจะถือว่าเป็นเท่าไหร่ตอนเนี้ยเรานับก่อนว่ามีเท่าไหร่1 2 3นะครับมีอยู่3นะแต่ถ้ามันไม่มีหลักนะครับมันก็คือ0นั่นเอง0นั่นเองนะครับ ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยนะครับ0นะครับ ไหนดูซินะครับสรุปว่านะครับเราเนี่ยสามารถบอกสิ่งต่างๆได้ด้วยการนับถูกต้องไหมครับด้วยการนับนะครับ แล้วก็จำนวนนั้นไม่ขึ้นอยู่กับขนาดหรือว่าชนิดของรูปร่างนั้นๆ ในการนับเพิ่ม นะครับก็นับเป็น1 2 3 4 5นะครับ โดยนับเพิ่มทีละ1และเพิ่มจาก1นะครับ เอาใหม่นะในการนับของเราต้องเริ่มจากเลข1นะครับคือการนับ1 2 3 4 และ 5 นักเรียนมองดูสิ่งของรอบๆตัวนะครับถ้ามันเป็นของชนิดเดียวกันนะครับเราก็นับเป็น1 2 3 4 5เช่นบางคนมองเห็นไก่นะครับมีไก่อยู่5ตัวก็นับไก่ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5นะครับสมมติว่ามันมีต้นไม้อยู่4ต้นเราก็นับเป็นต้นไม้ต้นที่1ต้นไม้ต้นเล็กต้นไม้ต้นที่2ต้นไม้ต้นที่3และต้นไม้ต้นที่4นะเราไม่นับว่าเราไม่นับต้นไม้ต้นที่3ต้นไม้ต้นที่4ต้นไม้ต้นที่1ต้นไม้ต้นที่2นะครับเราไม่นับแบบนั้น เราจะต้องนับตามลำดับทีละ1คือ1 2 3 4และ5แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มี นะครับมันไม่มี เราก็จะแทนว่าเป็นเลข0นั่นเองนะครับเป็นจำนวน0เนาะ เหมือนกับไข่นะครับไข่ในตะกร้านะครับตอนแรกมันมี5ฟองหรือ5ใบนะครับเสร็จแล้วมันไม่มีก็คือมันมีแค่0นะครับมันเป็นจำนวน0เสร็จแล้วครูจะมีใบงานให้นักเรียนนะครับใบงานของเด็กป.1 นะครับเด็กป.1 เนาะ ก็คือว่า ให้นักเรียนเนี่ยวงกลมนะครับเราจะเขียนวงกลมล้อมรอบ จำนวนที่มันมีจำนวน1นะครับ อะไรเท่ากับ1ให้นักเรียนวงกลมนะครับ โอเคไหม ใบงานแบบฝึกหัดนี้นะครับนับและเขียนวงกลมล้อมรอบรูปที่แสดงจำนวน1นะครับ ต่อมาครับ ถ้ามีรูปดินสอรูปยางลบรูปนะครับเขาให้เราเนี่ยนับและเขียนวงกลมล้อมรอบ จำนวนที่แสดงจำนวน2นะครับจำนวน2นะจำนวน2ต่อมาครับอันนี้ครับนับและเขียนล้อมรอบจำนวนที่แสดงจำนวน3นะครับรูปที่แสดงจำนวน3เราก็นับไปครับ1 2 3 4 5 6มันเกิน3ไหมเกินนะครับเราต้องเอาแค่3นะครับอันไหนมี3อ่าน3อย่างหรือ3อันเราก็วงกลมนะครับ ต่อไปครับแบบฝึกหัดนี้ก็คือนับและเขียนล้อมรอบวงกลมรูปที่แสดงจำนวน4นะ4ครับ4และ ใบงานนะครับ ใบงานนี้นะครับหน้าที่5นะครับข้อที่5นะครับนับและเขียน วง ล้อมรอบรูปที่แสดงจำนวน5ครับแสดงอันไหนมี5ตัว5อย่าง5ตัวหรือแสดงจำนวน5เราก็วงกลม ต่อมานะครับให้เขียนเครื่องหมายถูก ในช่องที่แสดงจำนวน0อันไหนที่แสดงจำนวน0ให้นักเรียน เขียนเครื่องหมายถูกนะครับเขียนเครื่องหมายถูกว่าช่องไหนที่แสดงเครื่องหมาย0หรือว่าจำนวน0ให้เขียนเครื่องหมายถูกในช่องที่แสดงจำนวน0นี่คือข้อที่6ส่วนข้อที่7เลือกรูปที่แสดงจำนวน0แล้วเขียนกากบาท ดูซิว่าข้อกขอคอเนี่ยอันไหนที่แสดงจำนวน0ให้นักเรียนกากบาท โอเคไหมครับกากบาทตรง ทับก ขอหรือคอนะดูก่อนนะครับแต่ละข้อจะไม่เหมือนกัน นี่คือแบบฝึกหัดนะครับของเด็กป .1 นะครับถ้านักเรียนไม่เข้าใจสามารถถามได้ที่แอปพลิเคชัน LINE โอเคไหมครับนี่คือของชั้นป .1 นะครับ โอเคนะครับถ้าผู้ปกครองหรือว่าเด็กป .1 มีปัญหาสามารถโทรมาได้เลยนะหรือว่า LINE มาหาผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คณิตศาสตร์นะครับเรื่องการนับจำนวน1 2 3 4 5และ0ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณเด็กๆมากนะครับตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจทำงานนะลูก ครับผมครับสวัสดีครับ